ตอนนี้นะครับก็นะครับจับตาดูที่บริเวณถนนของพวกเรานะครับขบวนแรกขบวนจากองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามเชิญครับ นี่คือขบวนของดาวเดือนนะครับของมหาวิทยาลัยมหาสารคามประจำปีการศึกษา 2556 ในปีนี้นะครับมีแต่คนสวยๆงามๆเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
นะครับน้องผู้หญิงชื่อน้องไมค์ครับผมมาจากคณะวิทยาการสารสนเทศอีกน้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับเดือนมหาวิทยาลัยของเรานะครับก็น้องเกตนะครับจากวิทยาลัยการเมืองการปกครองนะครับผม
อ๋อครับนี่มอน้ำชีเอกระทงงามตามประเพณีคุณอ่านคอนเซ็ปต์ครับคุณปั๊บกับคุณปัดงานวันนี้ชื่องาน
ชื่องานของเรานะครับมอน้ำชีเอกระทงงามตามประทีปนมัสถานที่พุทธบาทบูชาสมมาพระแม่คงคานาทีทานใสถวายอาลัยสังฆพิมุขนะครับสังฆ บพิตรพิมุขนะครับ
ตามด้วยขบวนรถนะครับซึ่ง เป็นการถวายความอาลัยให้กับสมเด็จพระสังฆราชนะครับซึ่งโดยองค์การนิสิตนะครับได้จัดขึ้นนะครับแล้วก็ตามด้วยร้อยคำสอนขององค์ท่านนะครับ ซึ่งนิสิตที่แต่งกายก็แต่งกายโดยชุดพิธีการนะครับของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับมีแต่คนสวยๆงามๆนะครับยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย
ว้าวตบมือครับ
อีกกระบวนหนึ่งด้านหลังกับธงชาตินะครับธงชาติกับธงธรรมจักรนะครับผม
ครับผม อันนี้คือร้อยคำสอนนะครับขององค์สมเด็จสังฆราชแล้วก็ตามด้วยขบวนนักศึกษาวิชาทหารนะครับซึ่งเป็นกำลังที่สำคัญของชาติต่อไปนะครับตามด้วยถือขบวนธงเสมาธรรมจักรแล้วก็ธงชาตินะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยก็ว่าได้ นะครับผมเสียงปรบมือดังๆให้กับนักศึกษาวิชาทหารมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ ผมสั่งบ่ได้เลยกันกองตรงนี่หยุดทันทีเลยเดี๋ยวเห็นบ่ได้ สั่งบ่ได้เพ้อบ่ได้คนหมวกบับโหลด มาติดตามกันมาติดๆนะครับน้องๆจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับป้ายนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับน้ำหนัก10 กิโลปกติจะใช้รถเครนในการยกนะครับ เสียงปรบมือให้กับน้องๆสาธิตนะครับ
ดูน้องๆนะครับ
สาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายประถมขอบคุณท่านคุณครูนะครับทุกท่านนะครับที่นำน้องๆนักเรียนมายิ้มหน่อยครับลูกยิ้มหน่อย
โบกมือหน่อยโบกมือให้ท่านคณะกรรมการหน่อยน้องๆหันมาเร็ว
แน่แน่นี่ทั้งสันเหลียงยางบ่เบิ้งเลยได้บัดนี้ <laughs> โอ้ตาหักมาครับนี่นะครับ
ดู น้อง นอกจากคิ้วนอกจากแถวแล้ว
นะครับ
น่ารักมากเลยนะครับปอไหนบ้างครับผม
ปอไหนครับขอเสียงดังๆปอไหนป.5 นะครับ
โอ้น่ารัก
นี่คือน้องๆป.5 นะครับอย่าบอกเรื่องต่อไปพวกเจ้าสิป.6 ไม่ ว่าไปอีกแล้วนะที่นะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายประถมศึกษาท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มริวรรณ ทุนาพันธ์นะครับขอขอบพระคุณนะครับอย่างสูงยิ่งนะครับ
อันนี้คือขบวน
ขบวนรถน้ำนะครับวันนี้ตามมาติดๆนะครับขอบคุณท่านคณะคุณครูนะครับทุกท่านด้วยนะครับผม
ขบวนรถน้ำ ซึ่งสองขบวนนี้นะครับซึ่งเป็นขบวนนำของขบวนแต่ละคณะนะครับจะไม่มีการประกวดนะครับ